ปั้น เป็นเนื้อเป็นก้อนที่เขาต้มแล้ว มันแข็งเอามาใส่ครก ตำเอา มันแตก ยังสิละเอียด เอาคนเลยมันก็จนว่าสิหมุน ตำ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  ตำมาเลย เรียบร้อย สำเนียงเพราะว่า ความละเอียด ละเอียดแค่นี้พอนี่ ลาบหมูหมู ต้มน้ำซุปแบบนี้ มันแห้งไปก็เอาน้ำซุปเขาต้มมาใส่ลงไปน้ำ ก้อนซุ่มๆแล้วพี่ สองแล้วพี่ก็ว่าไป อืม เอาแล้ว ซุ่มแล้ว มะนาวหมดนาวใส่ก่อนเลยล่ะ อืมใส่เปียงนี้ก่อนเพราะ พอบักนาวใส่น้ำซุปก็ใส่ไปแน่แล้ว พริกผง โรยลงไป สำนีก่อน บ่ได้กินเผ็ดโดนแล้วเพราะว่าหั่นบักพริกสดไว้นำอยู่ ข้าวคั่ว ลงไป แขนเจ้าก้อเข้าไปเลย ใส่ข้าวคั่วลงไป สองช้อน นี่ยังเตี้ย แนวเป็นผ้านุ่ง ซ้อนตะไคร้ตะคีบ หนึ่ง กับอีกเครื่อง ไปไปตรงนี้พอ ใส่หลายก็นี่ว่าได้ เลี่ยนเลย อันนี้ของขาวอีกอันนึง ความเค็ม เกลือ ซิมมันก่อน ถ้ามันบ่เค็มยังเอาน้ำปลามาหยอดต่อ อืมได้แล้ว ทำนี่ครับ นี่ผัก กับบักพริก พริกสดแดง พริกดิบแดงหั่นไว้ซอยไว้ ลงไป แซ่บๆ ตัวลายตัวลายตัวลายเข้ากันแล้ว สิว่าได้ห่อไปกินสวนน้ำอยู่ตินี่มันเลย ห่อไปจักซ้อนนี่ดอก จงไว้ให้ คนนอนตื่นสวยน้ำ แต่ว่าหาโมงเที่ยงบ่ตื่นเนี่ยมัน นี่ นี่ แซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้อง